ต่อถึงเบิดป่าหยังก็ตามป่าบักนาวของที่มีหัวสปริงเกอร์ขนาดน้อยสามารถปล่อยน้ำให้หดได้ในทรงภูมิ
จ้ะ อืม
ถ้าหดกายออกไปเฮาก็สิยากเสียหญ้า เพราะว่าไปเสียหญ้าหน้าแล้งก็ตายแม่นบ่
แม่นๆๆ มันเฉพาะหม้อง
ครับหดเฉพาะที่เฮาก็เปิดวาล์วเบิ่งว่ามันพอดีไป
อืมๆๆจ้ะ
ตายบ่ให้มันตายก็รีลง ก็เปิดวาล์วใหม่ ตั้งเวลาว่าหดเท่าใดชั่วโมงมันเปียก
อ๋อ
จากนาทีมันเปียกมันก็ย้ายสายไปเรื่อยๆหดทั้งมื้อหมดมื้อ
เออนั่นสิ ฮดช่วงใดจ้ะ อ๋อเป็นสิเป็นเวลา
มันเป็นเวลาเฮาสิตั้งมันเฉพาะเมนเนาะพอเมนมันเต็มแม่นบ่น้ำเฮาไหลมามันได้จักเมน
อืม
สมมุติได้30หัวสปริงเกอร์เฮาก็หดไปทีละ30หัว ที่นี่30หัวนี่ซุ่มพอ ปิดไว้ก็ไปเปิดหัวใหม่ไปจังซี่นะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบานในข้างบนตัวมันสูงหมุนคอยเปิดได้ตลอดคืน
อืม อืม
ตอนเฮาสิกลับบ้านแลงๆเฮาก็ไปเปิดทิ้งไว้ยามมื้อเช้าจังมาปิด มันก็สิพอดีเพราะมันไปซ่า
จ้ะ
มันไปซ่ามันอยู่สูง
อืม
แต่ส่วนมันนี่เฮาใช้น้ำน้อยเฮาก็กำหนดหดตามเวียนเอาตั้งเวลาว่าหดน้อยหดหลายปานใดส่ำใดมันคุมส่ำใดมันพอ ประมาณนี้ พอน้ำก็สิเมนมาหั่นนั่นคือเมนหนึ่ง
อืม แม่นบ่
ทางนี้นี่คือเมน
เป็นน้ำที่จากธรรมชาตินะครับ ที่ใช้ทำใน
เมนหนึ่ง
พืชไร่พืชสวนของพ่อใหญ่ครับ
น้ำนี่ที่เป็นน้ำซับ
เป็นวิถีเกษตรพอเพียง ซึ่งใช้น้ำซึมน้ำซับจากบ่อที่
น้ำซึมน้ำซับของภูเขา
ครับของภูเขา
แต่เฮาไปเฮ็ดแหล่งเก็บ แหล่งจัดเก็บ
ใช้สปริงเกอร์นี่
อืม
ถ้าเฮามีแหล่งจัดเก็บที่พอประมาณนี่มันก็กักน้ำเฮาไว้ได้ใช้สำหรับพอแต่ละมื้อ
กระจายไปทั่วทั้งไร่นะครับผม
จ้ะ
เฮาใช้น้ำเบิดมื้อมื้อนั้นหมายความว่าเบิดละในสา ยามมื้อแลงเฮากลับบ้านเฮาปิดไว้ยามมื้อเช้ามันก็เต็มสา
อ๋อ เออ
มันก็สิเป็นจั่งซี้
น้ำธรรมชาติมาเลย
ถ้าหากว่ามันเสี่ยงช่วงมันแล้งจัดร้อนจัดมันเสี่ยง เฮาก็เบิ่งว่าน้ำไหลเข้าไหลส่ำใด
อืม
เฮาก็มาเปิดข้างล่างเท่านั้น